อ้าวเว้ดิยืนยัน โอ้โห ยังไม่ได้อีก โอ้โห ครั้งที่เก้าก็ยังไม่ติด เอาล่ะสวัสดีครับ เดี๋ยวผมก็จะลองมาออฟแหวนดูนะครับ ตอนนี้ผมมีอยู่ทั้งหมด สิบเก้า เอ็ม นะฮะ ดูว่าจะออฟได้เท่าไหร่ มันต้องใช้อะไรบ้างนะ ต้องใช้ แปด อีลูสอง โอลิสองอ่าขั้นแรกมันติดอยู่แล้วใช่ไหมโอ้แต่ขั้นที่สอง ขั้นที่สาม เออ ช่างแม่งเถอะออฟพิเศษอย่างละสิบถึงว่าแหละทำไมมันขายดีนะ โอเค เดี๋ยวผมออกไปเอาอีลูโอลิก่อน มา ตอนนี้มีอยู่ สิบเก้า เอ็ม โอ้โห อังเกตคอยจะพอไหมเนี่ย Golden Attack Set Ring อัปเกรดทั่วไปก่อน กายภาพแล้วกัน ยืนยัน ติดไหมโอเค ออฟแรกติดแล้ว อันนี้น่าจะง่ายนะ อันแรกใส่ใหม่แล้วก็ออฟนี่แหละ น่าจะที่ที่ว่ายากใช่ไหมออฟพิเศษ เพิ่มเลือดแล้วกัน เพิ่มเลือด ยืนยัน ข้าขอโทษฝีมืออ่อนหักนัก โอ้โห ไม่ติด ครั้งแรกไม่ติด ต่อไป ครั้งที่สองพิเศษคิแม่งเลย ยืนยัน โอ้โห ไม่ได้ รอบสองไม่ได้นะฮะ รอบสาม อ้าวเว้ดิ ยืนยัน โอ้โห ยังไม่ได้อีก ครั้งที่สี่ ฟึบ ยังไม่ติด เอ็ดเป็ด ต่อไปรอบที่ห้าแล้วนะ เลือด ยืนยัน ครั้งที่ห้า โห ยังไม่ติดครั้งที่ห้า ชิบหายแล้ว อ่ะเลือดเด้ยืนยัน ครั้งที่หกก็ยังไม่ติด กายภาพ ยืนยัน โอ้โห ยังไม่ติดเลยครั้งที่เจ็ด ครั้งที่แปด ครั้งที่แปดติดทีเถอะ เลือด เลือด ฮึบ โอ้ ครั้งที่แปดยังไม่ติด ไปครั้งที่เก้า อัปเกรดพิเศษ อ่ะ เลือด โอ้โห ครั้งที่เก้าก็ยังไม่ติด เลือด ครั้งที่สิบมา เออ ครั้งที่สิบ สิบครั้งถึงจะได้ เออ โอเค ครั้งที่สิบครับได้ไปนะ ก็หมดไป เอ่อ สรุปไปนะ เมื่อกี้เท่าไหร่ เอ่อ สิบเก้ากับอันนี้ สิบเก้ากับสิบแปด เป็นประมาณยี่ เอ่อ สิบเก้ากับสิบแปด เป็นสามสิบเจ็ด สามสิบเจ็ด สามสิบแปด เอ็ม ฮะ ผมหมดไปประมาณ สามสิบแปด เอ็ม นะครับ วันนี้วันสุดท้ายแล้วด้วยนะครับ ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆโชคดีนะครับ ผมหมดไปทั้งหมด สามสิบแปด เอ็ม นี่คือรวมมันเป็นรวมค่าใช้จ่าย อีลู ใช่ไหม แล้วก็ผมมี อีลู อยู่แล้วในรอบแรกใช่ไหมอืม ประมาณ ประมาณตีไป สี่สิบ เอ็ม อ่ะทุ่นๆนะฮะ นะฮะ โอเคครับ ไว้เจอกันใหม่ครับ คลิปหน้าฮะ ขอให้โชคดีครับทุกคน